ครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ทรงประมาณนี้นะครับ ปุยฝ้ายสวยนะครับ ไก่เพิ่งจับนะครับ ไก่เพิ่งจับขัง อาจจะเพิดนิดนึงนะครับ ไม่ชัด นี่นะครับ สนใจก็โทรมาครับเหมือนเดิมนะครับ ราคาเบาๆนะครับตัวนี้ เจ็ดร้อยนะครับ ครับมาดูตัวที่สองนะครับ นี่นะครับเสียงขันคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สีสีออกแดงๆครับประดูแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ อาจจะตื่นนิดนึงนะครับ ไก่เพิ่งจับทั้งสองตัวเลยนะครับ แต่ก็ถ้าจับเล่นก็จะคุ้นไวอยู่นะครับ เสียงขันคล้ายๆกันนะครับ เสียงขันนะครับ สนใจทักมาครับ เอาสองตัวลดให้นะครับ ลดได้คุยกันได้นะครับสองตัวก็โทรมาคุยราคากันก่อนนะครับ ก็ตัวละเจ็ดร้อยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูความสวย ตื่นนะครับตื่น นี่นะครับ นี่นะครับ